สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนแอดเวนเจอร์นะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับ เห็นไหมกิจกรรมต่างๆ แต่ยังบอกว่าไม่ได้เข้าเล่นมาหลายวัน <laughs> ก็ตามนั้นนะครับ ก็เป็น login วันที่ 7 เราก็ได้ตัวแล้วนะครับ ซุยคุง จริงๆมัน 7 มานานแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้กดรับอัพ ไม่ได้กดรับนั่นเอง ก็คือจะมาทำคลิปครับผม ช่วงตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าๆนะครับ ได้ของรางวัล ไม่ใช่ ได้พลังงานนะฮะ ตามนั้นเนาะ ก็มารับดีกว่านะครับ ซุยคุง มาแววแวว อ้าว นิ่งเกล็บ อยู่ในจดหมายหรือเปล่า <laughs> ซุยคุงไปไหน หาซุยคุงก่อนนะครับ ไปไหนวะ กดรับก่อน กดรับก่อน นี่ผมกดรับแล้วนะ ผมว่ามันต้องอยู่ตรงไหนสักที่ โปเกบอลหรือเปล่า นั่นแหละ ไม่มี เดี๋ยว ยังไงอะ นี่กิจกรรมอะไรเนี่ย โอ้ย กิจกรรมสล็อตนะครับ มีโอกาสลุ้นโฮโอและซุยคุง ถามว่าเอามาทำไมเยอะแยะ เอามาอัพนั่นเอง เพื่อเลื่อนขั้นเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ ผมรับแล้วดิ เจอโปเกมอนอีกแล้ว <laughs> อ้าว พี่จอร์จหรือเปล่าครับ เลเวล 3 ฆ่าทิ้งเลยนะครับ ผมรี่ มาแต่หินตา รูปดาบ มาดูต่อนะครับ หา มันต้องอยู่ตรงไหนสักที่นึงนี่แหละ พอเรากดรับมาแล้วใช่ไหม แล้วก็มีน้องๆบอกนะครับว่า โปเกมอนแอดเวนเจอร์ เป็นค่าเงินสิงคโปร์นะครับ สามารถเติม ได้ หรือประมาณ 34 บาทนะครับ แต่น่าจะโดนภาษีด้วยนะฮะ ก็ว่าจะเติมเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีมาถึง 5 เซิร์ฟแล้วด้วย ส่วนลิงก์โหลดเหรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีโหลดอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ผมหาซุยคุงผมไม่เจอ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ที่เปิดนะฮะ เปิดของขวัญ จะเป็นพวกหินอัพข้ามขั้นเลเวลนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลยแล้วกัน พวกใบ จะเป็นเลื่อนระดับสีนะครับ ต้องเก็บสะสมให้ครบตัว อันนี้เป็นหินธาตุ ของโปเกมอนธาตุนั้นนะฮะ อ๋อ หรือต้องเลือกได้เลยเหรอ งั้นเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ เพราะว่าโปเกมอนแต่ละตัวมันใช้ไม่เหมือนกันนะฮะ อ๋อ นี่ก็เลือกเหรอ เด็ดเด็ดเด็ด อะไรวะ อ๋อ นี่เลือกได้ด้วย เราไปดูดีกว่านะครับ โปเกมอนของเราใช้อะไรบ้าง ในที่นี้ผมจะกลายร่าง แต่ตัวนี้ก็เก่งนะ ใช้5ลิซาดอน เอาลิซาดอนละกัน นะ โอเค ก็มีแบบ PVE เดี๋ยวเอาลิซาดอนก่อน เดี๋ยวค่อยมาหา <laughs> ไหนวะ หินนี่เนาะ โอเค อันนี้นะครับ 4 เม็ด กดปั๊บ ได้มาแล้วนะครับ เราก็มากลายร่างลิซาดอนกันดีกว่านะครับ มันไม่ใช่ลิซาดอน มันฮิโตคังเงะเป็น ลิซาโดะ ใช่ไหม โอเค แต่ผมขออัพอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีลิซาดอนหลายตัวนะฮะ ก็กดอัพไปเลยนะครับ จาก กรอบสีฟ้าก็จะเป็นกรอบสีน้ำตาล แล้วเพิ่มค่า status ด้วย เห็นไหมฮะ เรียบร้อย ก็จะใช้โปเกมอนของตัวเขาเองนะครับ 1 ตัว อันนี้เราก็มากลายร่างต่อ ฮิโตคังเงะกลายร่าง ลิซาโดะ มาแวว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 ไม่ใช่อ่ะ ยังโหลดอยู่ดึง <coughs> เรียบร้อยนะครับ มาแล้ว จังหวะนี้เอง เราต้องใช้หินอันนี้นะฮะ 10 เม็ดเพื่อกลายร่าง เป็นลิซาดอนนั่นเอง ผมมีถึงไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะมีไม่ถึงนะฮะ โอเค ไหนว่า อันนี้เป็นใบอัพ ผมไม่เอา มันคนละธาตุ มีให้กดอีกไหมอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นใบ เพิ่มดาวนะครับ แล้วแต่ชอบจริงๆ นะ อันนี้ผมเอาแม็กเลยแล้วกัน อยากได้อีกสัก7อันนะครับ ขอดองไว้ก่อนแล้วกันนะครับ กล่องพวกนี้หาจากไหน หาจากการตี กิจกรรมนี่นะครับ กดเข้าที่รูปมวย เลเวล ไม่ใช่อันนี้ ไหนว่า ไม่ใช่อันนี้ แต่ไม่ใช่ ใช่ มันไม่ใช่ช่วงเวลาตีด้วยนะครับ โอเค นี่ เข้ารูป Monster Ball นะฮะ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น ศึก tower นะฮะ ไม่ใช่ศึก tower การต่อสู้ 15 ครั้งนะฮะ จะดูว่าโปเกมอนของเราจะแข็งแกร่งถึงขนาดไหน อยู่รอดได้หรือเปล่า นี่เป็นด่านนะครับ ไม่เขียนนี่ไง เจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค เราก็ กดออกไปดูกันดีกว่านะฮะ น่าจะอยู่ในจดหมายหรือเปล่านะครับ ซุยคุง <laughs> เหมือนจะบั๊ก นี่เราก็อะไร หานะ <laughs> อ่ะ นี่ไง เจอแล้วนะครับ เราก็ได้มาแล้วซุยคุง แทนเลยนะครับ ครับ โหลดนิดนึง นิสัยอะไรวะ บวก ลบ ขอให้ไม่ลบสปีดก็พอนะฮะ ปั๊บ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  มันต้องมานั่งฮะไล่หาด้วยเหรอ ไม่น่า เดี๋ยวเหมือนจะมีวิธีดูอยู่นะครับ ลืมแล้ว โอเค ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ ได้ตัวเทพยังไงมาก็ต้องใช้ก่อน โอ้นี่ร่างเมกาเหรอ โอ้ยอย่างเท่นะฮะ ซุยคุง แต่ใช้หินวาลี 50 เมตร <laughs> บ้าเจ้า ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย สำหรับการอัปเกรดนะครับ เราก็ต้องใช้ของพวกนี้นะฮะ เป็นการ์ดโปเกมอนชนิดต่างๆ หาได้จากด่านเหมือนเดิม โอเค พอครบแล้วเราก็กดหาอันอื่นต่อนะฮะ ให้มันครบทุกอย่าง เราต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมได้แล้วนะครับ ปั๊บ ครับ อีก เราจะไปลองกันนะครับว่าโหดแค่ไหน ตัวหมาเทพ หมาน้ำแข็ง อ้าว กดผิด สล็อตนะครับ กดทีเดียวได้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็ชื่อเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ ถ้าจะให้โหดต้องหา พวกนี้อีกนะฮะ แต่ เนาะมันใช้เยอะ เราไม่หาแล้วกัน ปั๊บ แล้วก็ ถ้าจะทำกรอบเป็นสี อีกสีหนึ่งนะครับ แบบนี้ ต้องใช้ตัวซุยคุงเองนะครับ อีกหนึ่งตัว หาได้จากนั่นแหละ เปิดพวกของนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ปิกาจูเนาะ เราไม่มีปิกาจูนะครับ อ่ะ เอาเรียกออกมาเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อย ค่า status ก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้นะฮะ กดได้เลย แต่หินอันนี้เราสามารถหาได้จากการแข่ง 15 รอบอยู่แล้วนะครับ ได้เยอะอยู่ ถ้าสู้ชนะหมดนะ แต่มันยาก <laughs> แต่มันยาก ยากเลย ประมาณนี้นะครับ เราไปลองซุยคุงกันดีกว่า เวลก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความโหดให้เขา ล็อกอิน 7 วันแล้วได้นะครับ ตัวนี้แน่นอน 1 ตัว ในนิสัยน่าจะสุ่มนะฮะ ไม่เหมือนกัน อู้ status เยอะมาก ขอเอาไว้ข้างหน้าเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปลองกัน ลองที่อันไหนดี อันนี้เลยแล้วกัน เก็บการผ่านด่านผจญภัย เลื่อยไฟ ในวันเสาร์ กดเลย <laughs> ไม้สุ่มเราก็ต้องสุ่มใช่ไหม ได้อะไร นึกว่าได้ซุยคุงอีกตัวนะฮะ <laughs> แน่นอน พิกัดแถวนี้ เราไม่ต้องการนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อัพ ผมข้ามเป็นลิซาโดะไปแล้ว ใช่ไหม ส่วน quest ประจำวันเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหลังจาก เอาซุยคุงไปลองตบตัวต่างๆนะฮะ หรือจะโดนเขาตบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ค่าพลังตอนนี้ 9,000 แล้วนะครับ ถือว่าน้อยมาก อย่างว่าเราอยู่ในช่วงเรียนรู้นะฮะ พลังอันดับ1อยู่ที่ 37,000 นะครับ โหดมากๆ ไปลุยกันต่อนะครับ ไหนหา quest หา quest ถามว่า ระบบเกมนี้ มันเป็นการแบบสู้แบบตัวต่อตัวนะฮะ ก็ ยังไงอ่ะ มันจะทำให้เราสู้ยากบางอย่างนะครับ เอ๊ะตะลุง อยู่ประเทศอะไรครับ ลุง เสื้อส้ม ซุยคุงผมแล้วจะหนาวนะฮะ เพราะมันเป็นธาตุน้ำแข็งไง มันก็เลยจะหนาวนะครับ เจอบากอนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมยังไม่กด auto โอ้ไม่มี skill ชนะธาตุนะฮะ <laughs> แพ้ทุกตัวเลยนี่หว่า เปิดไนท์มันสู้ได้ไหมอ่ะ skill น้ำแข็ง โอ้ยขนาดแพ้ธาตุยังยิงทีเดียวตายเลยนะ อ้าว เจอธาตุไฟนะครับ ฮัชชิว ทีเดียวตายเหมือนกัน ยังโหด โอ้โห เจอตัวนี้ดิ เอาไงเนี่ย ต้องไวกว่า โอ้ ไม่ไวกว่านะครับ แต่พ่นน้ำได้ครึ่งหลอด โอ้ย ชิวนะชิว อ้าวเจอไลโคนะครับเราแพ้ธาตุสายฟ้าแต่เราตัวโตกว่านะครับ เราตัวโตกว่าเราต้องรังแกเด้ โอ้ยโอ้ยโดนช็อตไม่ตายนะฮะ งับนี่ ว่าไงไลโคจิ๋ว โอ้ยกิราติน่านะครับถ้าความมืดเลยงับเลย โดนเลี้ยวเข้าไปฮะ อ๋อผมเอา ไม่มีตัวชนะท่าจริงๆนะครับขอเซอร์ไนท์มาก่อน เซอร์ไนท์ว่าไง บึ๊บ โดนเขาชาร์จอะไรอ่ะ โหโคตรแรงนะครับ กีฬาอาติน่าโปเกซาก้านี่เทียบไม่ติดเลย อ้าวสนอแลก เล็ก พุ่ง เขาชาร์จบัฟใช่ไหมฮะเราได้ออกก่อนตายสิ แปะ เขาว่างั้น อ่ะเราไปทำ quest กิจกรรมประจำวันดีกว่านะฮะรู้สึกการจะผ่านด่านแต่ละด่านหลังๆนี่โคตรยากเอ้ย เอาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน <laughs> เดินแอบได้ไหมโอ้ยเดินแอบได้ด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อย มาเริ่มจาก quest ประจำวันนะครับอันแรก เขาจะให้สู้พวกด่านพวกนี้นะครับ2ครั้ง เราก็สู้ได้เลยนะฮะ นั่นแหละเราอยากสู้นะครับเราอยากลองซุยคุ้ง แม่ช็อกโกแลต ปั๊บ เขาธาตุเหล็กใช่ปะเราธาตุน้ำแข็งนี่ ชนะธาตุนะครับพ่นเข้าไป นี่ เขาธาตุหิน บินเราก็ชนะอยู่ดีนะฮะ นี่ก็หวานหมูเลย แน่นอน ก็พยายามเก็บ quest ให้ครบนะครับพวกอย่างนี้จริงๆถ้ามันเกม quest เราก็เก็บไปก่อน เพื่อจะ สะสมพวกกล่องนะครับอัปเกรดจะทำให้เราอัปเกรดโปเกมอนได้ไวขึ้นนั่นเอง คืออย่างลิซาโดะใช่ไหมปกติมันใช้10 เม็ดนะก็นั่นแหละเราจะได้ ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับทำให้ ลิซาโดะกลายเป็นลิซาดอนแล้วแต่ผมไม่ได้กดไง <laughs> มันก็เลยไม่ได้กลายร่างสักทีนะฮะ แต่ว่านะครับช่วงนี้ยุ่งๆหลายๆอย่างเดี๋ยวกลับมาเล่นแบบ เต็มตัวแต่ต้องลองเบสเอนโซต่อก่อนเหมือนเดิม <laughs> อันนี้เล่นแน่นอนนะฮะ นี่ ลงมาดิ หนวดนี่มันอะไรเนี่ย เราก็ชนะธาตุอยู่ดีนะครับ ว่าไง แต่หน้าตาโมเอกเกินไปนะฮะตัวเล็กๆ มีอันเนี้ยเหมือนอันนู้นอ่ะ ยิงมาทีเดียว อันนู้นมันอันไหน ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ ได้ Ultra Ball นะฮะ2ลูกด้วย ก็อยู่ที่ความขยันนะฮะ เห็นไหมครับ เสร็จ quest 1 quest ได้ EP 150 อันนี้เป็นการ ซื้อ เอาใช้เพชรนะครับ ซื้อ เงินประมาณนั้นนะ ปั๊บอย่าโหลดสิ อย่าโหลด นี่นะรับแล้ว อันนี้ก็เราต้องผ่านด่านนะครับ 10 รอบ ใช่ไหม กดเลยแล้วกัน มันต้องใช่ดิ นี่นะฮะ ได้แล้ว เรียบร้อยนะครับ ได้ EP อีกแล้ว 150 ส่วนอันนี้นะครับ เป็นการต่อสู้แบบ น่าจะอันเนี้ย เนี่ยแหละ ผมสู้ไปอันนี้แหละ เลเวล10 10เท่าไหร่แล้ว เลเวล10ที่เจอนะฮะ กับ stage ที่5นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าของที่ได้มันจะเป็นอะไร สำหรับการตีคล้ายๆเส้นทางราชันหรือ โปเกมอนลีก ลิซาดอน เอ้ยฮิโตะคาเงะผมจะตายแล้วอ่ะ โอ้ย โดนหนึ่งอีมีดับนะครับเนี่ย เขาเปลี่ยนโปเกมอนเฉยนะฮะ นี่ไฟก็ชนะน้ำได้นะครับ อย่างว่าเลเวลมากกว่าตั้งเกินครึ่ง เขาช็อตก่อนเรานะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ฮิโตะคาเงะกับฮิโตะคาเงะ โอ้แล้วเลเวลน้อยๆทั้งนั้นเลย ปิกาจูมา ฉันเลือกนายปิกาจูออกมา ไวเลยให้ไวเลย โอ้เอ้ยโดน18นะครับเบา ช็อตไปดิทีเดียว เราก็ยังอยู่ที่การตบเด็กเหมือนเดิมนะเช่นเคย ไม่ไปไหนนั่นเอง <laughs> ตบเด็กคือชีวิตจิตใจของเรานั่นเอง เจอท่านพืช เราก็จะช็อตนี่ พอเลเวลเขาน้อยกว่านะ มีอะไรมาอีก โอ้เซอร์ไนท์ เลเวลน้อยก็ถึก โอ้โดนยิงไป7ดิ เลเวลน้อยถึกจังวะ อย่านะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สู้ได้แล้ว กดรับของ ได้ดิสนะครับ แล้วก็หินเนี่ยที่เอาไว้อัพนะฮะ ก็ต้องมีโปเกมอนของชนิดนั้นๆด้วยถึงจะไอนะครับ โอเค ไหนว่า นี่นะครับ ก็เสร็จแล้ว สำหรับ quest ตะกี้ ได้ EP อีก 150 นะครับ ส่วนอันนี้เป็นการเปิด กาชาปอง เนาะ แบบใช้เงินก็ได้ หรือ จะรอแบบฟรีก็ได้นะครับ ผมกดไปเลย 10 ครั้งเนี่ย ปึ้ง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 นี่รัวๆนะครับ ก็ชิปเศษพวกนี้ก็สำคัญอยู่ แล้วก็ไอ้พวกตาพวกนี้ก็ สำคัญนะฮะ เหมือนจะมีตั๋วฟรีอยู่2ใบนะครับ ในการเปิดไข่ ก็ทางเกมเขาค่อนข้างใจดีนะในเรื่องนี้ กิจกรรมมีมากมายจริงๆ แต่ตังค์ไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวจะเติมอยู่นะ เดี๋ยวไปเล่นเซิร์ฟใหม่ก่อน นั่นแหละ กดรับ quest ครับ ตอนนี้ก็เลเวล 28 แล้วนะครับ ถ้าจะเพิ่มพลังโปเกมอนก็แค่อัพเลเวลเพิ่ม ผมว่ามันก็เพิ่มได้เยอะแล้วนะฮะ มันไม่เหมือนเกมอื่น เห็นไหม ค่า status ต่างๆ บวกค่อนข้างเยอะเลย เห็นไหมครับ โอเค ก็ภารกิจอันนี้นะครับ เป็นการต่อสู้ arena ประมาณนั้นนะครับ ผมไม่สู้แล้วกัน เดี๋ยวเจอโหด อันนี้ เป็นการซื้อของนะครับ 1 ชิ้น ในร้านค้านะฮะ เราจะซื้ออะไรก็ได้ 1 ชิ้น ผมซื้อ ซุปเปอร์บอลมาก็ได้ กดรับ quest นะครับ ได้ EP 100 แล้วทองอีก 2,000 นะครับ ส่วนอันนี้เป็นการต่อสู้ในช่วงเวลาคล้ายๆพันไมตรีนะครับ ของโปเกซาก้า เขาก็จะหาคู่ให้เรา โดยที่เราเลือกโปเกมอน 6 ตัวนะฮะ ในทีม ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมไม่สู้ให้ดูนะ เดี๋ยวแพ้ <laughs> ไอเขา โอเค เราก็รับรางวัลนะครับ ประจำวันเช่นเคย มันต้องล็อกอินตัวทิ้งไว้นะฮะ เอาไงต่อ เราก็ มาพูดถึง สัตว์เทพดีกว่านะฮะ มันจะมีช่วงเวลาในการจับสัตว์เทพ ไม่ใช่ มันไม่เชิงจับนะครับ มันเป็นการฆ่า เราต้องฆ่านะ เพื่อจะได้ชิป ทีละ3 นั่นเอง อยู่ไหนวะ หลบก่อน หลบไม่พ้น ตอนเดินมายังพ้นเลย ไอ้แว่นเอ้ย ยังไง โอ้มาชูนิ้วเยี่ยมนี่ยังไง เจอท่าพลังจิตนะครับ เราอ้าวท่าความมืดชนะ งับไปดิแทบตายนะโอ้ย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 โดนตบ เราไวกว่านะฮะ กับโปเกมอน6ตัวของเขา ตัวที่1เราเคลียร์ไปแล้ว อ้าวชนะธาตุ โอ้ไม่ตายเลือดเหลือ2ดีไม่โดนต่อย <laughs> ยังเลือดเหลือ2อีกนะเหลือแค่นั้นเอง อ้าวเจอดาร์กไลน์นะครับ โอ้ไม่มีตัวชนะธาตุ ไม่ใช่ไม่มี skill ชนะธาตุนะครับ พ่นน้ำเหรอ ผมว่าเซอร์ไนน่าจะชนะอยู่ติดสับสนแล้วเนี่ยว่าแล้ว ไม่มีตัวชนะธาตุจริงๆนะครับ โอ้ ดาร์กไลน์ธาตุความมืดล้วนนะครับ เขาเพิ่ม speed ตัวเองแต่เราติด buff เนี่ย อะไรเนี่ยนานไปแล้ว ขอใช้ตัวช่วยนะครับก็คือเซอร์ไนท์ออกมา ฉันเลือกเธอแล้วนะ อ้าวติดอะไรวะอุ๊ย กดผิด skill <laughs> นั่นไงไม่มีผลนะเอาต้องใช้ skill Cutter นะครับ ไม่ตายด้วยนะฮะ อ๋อ ยังไงดีนี่แหละลูกไก่ในกำมือ มา ฉันเลือกนายมันชื่ออะไรนะ <laughs> ไม่ได้เล่นหลายวันลืมเลยนะฮะ อุ้ยตายแน่นอนดูทรงแล้วอย่างนี้ฮะ เอาซุยคุ้งออกมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่มี buff นะฮะโอ้ เหลือเลย300ฉันจะงับนายไม่ใช่ ขออีกทีนึง ติดอะไรอ่ะโอ้ติดสับสนนะครับ ตีไม่ได้เลย โอ้ ตีให้หน่อยเถอะ พ่นเข้าไป กิจิกึก็ ซุยคุงเหรอ โอ้ ตัวนี้แพ้ธาตุน้ำ แต่ไม่ตาย โดนดียังโดนซอฟแพตตีติดนะครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่เลือดเหลือ100เอ้ยเลือดเหลือ136นะฮะ พ่นไว้โอ้โห อีกขาด damage นิดหน่อยนะ น่าจะตายไปเลย พอเวลาเจอตัวเท่ากันนี่แม่งยังโหดเลยนะฮะ เอาแล้วไงเจอฟรีเซอร์ งับนี่ เอาจริงผมยังไม่รู้ skill ไอ้2 skill นี้เลยนะมัน buff หรือมันอะไรเนี่ย เราลดไป ลองกดดิ โอเค ปิกาจู ฉันเลือกนายแล้วนะ นายต้องมาช่วยพลิกสถานการณ์แล้วล่ะ ว่าไง เขาชาร์จนะ เหมือน skill เขาไม่โดนหรือเปล่า เราช็อตได้อย่างเงี้ย ฟีเซอร์เล็กเลย จะมาสู้ปิกาจูขาโหด เรียบร้อยนะครับ เราก็เคลียร์ไปแล้วคนนี้ โหดเกิน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว หนีก่อนหนีก่อน กดกลับเมืองโดย คลิกที่ NPC ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เป็นไงฮะ ยิ่งกว่า teleport <laughs> เราจะมาทำอะไรนะ เหมือนลืม เหมือนผมจะลืม อันนี้ ช่างมัน โอเค ก็ ผมลืมจริงๆนะว่าผมจะทำอะไร อันนี้เป็นเพื่อน ใช่ไหม คลิปของโปเกมอนต่างๆนะครับ เรามาดูเลย เรามาดูสนอแหละ เอ้ย จูไคก่อน นี่นะฮะ จูไคร่างเมกา2แล้วก็ ผมอยากให้ดูตัวนี้มากเลย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ว่า อันนี้เก่งกล้า มันเหมือนไอ้นั่นน่ะ ในวันพีซอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ขอดูตัวนั้นกัน เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนประเด็น เอ้ย ไม่เท่ <laughs> ถ้ามีร่างนี้ในโปเกมซาก้าเล่นเลยเนี่ย เอง ผมหาโปเกมอนตัวนั้นไม่เจอแล้ว ตัวที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ นี่ไง เจอแล้วนะครับ สนอแลกนั่นเอง ร่างเมกา พุงพุ้ยกันทีเดียว ร่างนี้นะครับ แต่ตด อยากทำมากเลย ไม่มีนะ <laughs> โอเค ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สำหรับ EP ที่ 3 เล่นกันเบาๆ สำหรับโปเกมอนแอดเวนเจอร์นะฮะ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ See you again นะครับ